วัดพระธาตุหนองบัว มีพญานาคค่ะ สวยงามอลังการมากเลยนะคะ คำกล่าวบูชา พญานาค แผนผังวัดพระธาตุหนองบัว มีเวลาเปิดทำการค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ มีการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ คำไหว้พระธาตุ ด้านใน กราบ มีตู้ทำบุญค่ะ ทำนายใบเซียมซี คาถากราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุ สวยมากเลยค่ะ เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน ประวัติความเป็นมาเทียนอุบล รางวัลชมเชยประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ เหล่าเทวดา รางวัลชนะเลิศประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ โอ้ สวยงามใหญ่อลังการมากเลยค่ะ วัดพระธาตุหนองบัว โอ้ เป็นเรื่องราวของประเพณีนะคะ การแห่เทียนค่ะ เหล่าเทวดา จะพาชมรอบๆนะคะ สวยงาม <coughs> อลังการมากจริงๆเลยค่ะ <coughs> สืบสานประเพณีการแห่เทียนค่ะ พาชม <coughs> ความวิจิตรตระการตาของการแกะสลักเทียนขนาดใหญ่ ใหญ่โตมากเลยค่ะ เดินจนแบบ โอ้ สวยงาม ด้านนี้พาชมรอบๆนะคะ เผื่อที่บางคนไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะมาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็จะดูคลิปนี้ แล้วก็ชื่นชมในความงามได้ค่ะ สืบสานประเพณีแห่เทียนสานศรัทธาคู่เมืองอุบล หลังจากที่แห่เทียนเสร็จแล้วเขาก็มาเก็บไว้ที่นี่นะคะ เพื่อให้คนที่ยังไม่ได้มาได้ชมความงามของเทียนเข้าพรรษาค่ะ วัดพลแพน มีกระทิงแดงด้วย เขาห้ามจับ <laughs> เดี๋ยวเทียนละลาย พญานาคและเทวดาค่ะ สวยงามอลังการมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ ละเอียดมากเลยค่ะ รางวัลชมเชยนะคะ มีม้าด้วยค่ะ ม้านิลมังกร กวาง เหล่าเทวดา รางวัลชนะเลิศ สวยมาก เป็นเทียนที่ออกสีขาวนวลๆนะคะ อยู่ด้านนอก ด้านในก็เป็นสีเทียนเข้มค่ะ ตัดกัน ผิวขาวด้านหน้าเนี่ยขับให้ texture ด้านในอ่ะดูเด่นนะคะ เนี่ยเป็นลายเลยค่ะ มีเหล่าเทวดา พระพุทธรูป พาเดินดูรอบๆนะคะ เผื่อใครไม่ได้มาที่จังหวัดอุบลในงานเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาก็มาชมได้ที่วัดนี้ค่ะ เขายังจัดแสดงอยู่ มีพญานาค สวยงามอลังการมากเลยค่ะ นี่เป็นรอบๆนะคะ มีโลโก้ค่ะ รางวัลชมเชยประเภทแกะสลักขนาดเล็ก มีพญานาค จะพาเดินดูรอบๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นเทียนสีส้มเลยค่ะ อำเภอโพไซค่ะ แกะสลักเป็นเรื่องราวนะคะ มีพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้า ด้านหลังเขียนว่านครธรรม นครเทียน นครโพไซ เป็นสโลแกน โอ้ สวยค่ะ เทวดา รางวัลชมเชยประเภทแกะสลักขนาดเล็ก งาน ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี วัดภูเขาแก้วต้นเทียนโบราณขนาดเล็ก โอ้สวยมากเลยค่ะ ประดับ เป็นศิลปะ พื้นเมืองนะคะของคนอุบลราชธานีค่ะ สวยงามมากค่ะ เทียนโบราณ <coughs> มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี <coughs> มีบายศรีสู่ขวัญ เขายังมีการจัดแสดงนะคะ งานหมดไปหลายวันแล้วก็ใบตองจะเริ่มแบบเหี่ยวนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะ โรงเทียน บูชาเครื่องไหว้สักการะขอพรองค์พญานาค พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุหนองบัว ด้านในค่ะ มีซุ้มให้ถ่ายรูปค่ะ กระเป๋าสวยมาก ค่ะ พันจากเทียน ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่วัด สินค้าพื้นเมือง ธงใยแมงมุม เป็นเอกลักษณ์ของคนจังหวัด อุบล 25 บาทเองนะคะ ด้านนี้50ก็ทำนานนะคะกว่าจะได้แต่ละอัน สาธิต
ถัดมาก็จะเป็นสาธิต
สอนให้ทำได้ นะคะ โอ้ อุ้ย อะไรดงเนี่ย โอ้เป็นผลิตภัณฑ์OTOP
ค่ะจากหลายอำเภอเด้อค่ะ
ขนมวิสาหกิจชุมชนอาหารและเครื่องดื่มแม่ต้อยนะคะ อ๋อของดีจังหวัดอุบลราชธานี มีอะไรแนะนำบ้างคะ มีอะไรแนะนำบ้างคะ
หวานมันเสีย
โอ้สามห่อ สามห่อร้อยห่อละ35 บาทนะคะ ด้านนี้เป็น
ไม่หนึบข้าวหมาก
กล้วยหนึบข้าวหมาก เสื้อก็สวยมากเลย กลุ่มทอผ้าบ้านนาคำ โอ้ เป็นผ้าพื้นเมือง หมู่บ้านท่องเที่ยว3,000โบก โอ้ยกางเกงก็สวยนะคะ <laughs> มีเสื้อ เป็นเสื้อผ้า พระธาตุเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์ วัดพระธาตุหนองบัว ลาบริการดอกไม้
มีขนม ได้ตอนเด็ก
ภายในบริเวณวัดก็ตกแต่งสวยนะคะ มีเอาพัดมาทำด้วยค่ะ ด้านนี้มีขายเสื้อผ้าพื้นเมือง แล้วก็ทุเรียน ภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟ คิดตามน้ำหนัก โลละ120
ไปแท้ๆเลย
ถ้าแกะแล้วขายเป็นขีดเท่าไหร่คะ
ขีดละ
ขีดละ40โอ้ไม่แพงนะคะทุเรียน เนื้อล้วนๆเลย เม็ดก็ไม่มีเลย
โอ้เม็ดถ้าไม่มีเลยครับ
เออภูเขาไฟแท้ต้องมาซื้อที่นี่นะคะ ขายทุกวันแล้ววะคะ
ทุกวันครับทุกวัน
พระธาตุหนองบัวตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี